สวัสดีครับเอ่อคุณลูกค้านะครับ เอ่อส่งงานนะครับ ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัว ลำโพง Marshall นะครับ Emberton นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้อาการชาร์จไม่ไม่ชาร์จนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียบสายชาร์จดูนะครับ โอเคนะครับ เปิดติดชาร์จเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้อาการมาก็คือเปิดเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ แต่ลูกค้าแจ้งมาว่าเป็นอาการไม่ชาร์จนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวที่สองตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็อาการเดียวกันนะครับ เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับเปิดติดเลยนะครับ แล้วลองเสียบสายชาร์จดูนะครับ โอเค ชาร์จได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็อาการเดียวกันนะครับ เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าเหมือนกัน คือสรุปก็คือ ลำโพง Emberton นะครับ ก็คือเขาจะมีอาการเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คืออาการเปิดไม่ได้เงียบไปเลย แล้วก็ชาร์จไปก็นิ่งนะครับ เกิดมาจากอาการเมนบอร์ดช็อตนะครับ นี่นะครับ ส่งงานนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จทั้งสามตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งปิดก่อน เรียบร้อยนะครับ เสร็จทั้งสามตัวแล้วนะครับ อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ซ่อมโดยช่างโต้งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ลำโพง Marshall นะครับ Emberton นะครับ อันนี้ลูกค้า ส่งมาซ่อมนะครับ อาการคือเปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าคือแต่ตัวนี้คือพิเศษหน่อยก็คือ ตัวเนี้ย ลูกค้าเขาแจ้งว่าตัวเนี้ยเป็นน่าจะเป็นตัวก๊อปนะ เพราะว่า ถึงมันจะเสียอันนี้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะเขาก็รู้ตัวคือเขาก็ซื้อมาเล่นๆขำๆนะครับ แต่แต่ว่าแต่ช่างโต้งสังเกตมาสังเกตก็คือว่า คือมัน มันก็เหมือนนะครับ <laughs> มันก็เหมือนนะ ถ้าคนถ้าคนเคยซื้อบ่อยๆอะไรเงี้ยคนเคยใช้อยู่หรือคนที่มีอยู่อะไรเงี้ยถ้ามาดูก็อาจจะมองออกว่าเอ้ยเฮ้ยมันก๊อปนะอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยซื้อแล้วคนเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกอะไรเงี้ยครับแบบ แล้วมาดูอย่างเงี้ย มันก็มันก็ดูมันก็ดูยากนะผมผมดูผมก็ไม่เห็นรอยแตกต่าง <laughs> ไม่เห็นข้อแตกต่างเลยนะครับ เนี่ยโลโก้โลโก้นะครับด้านบนนะครับแต่นี่คือเครื่องเขาลูกค้าที่เขาส่งมาซ่อมนี่คือเขารู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาซื้อมาไม่แพง เขาเข้าใจแล้วแหละ แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเขาก็ซื้อมาถูกๆเขาก็มาซื้อมาฟังเล่นๆอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้มันเสียแต่ว่าคือคือช่างโต้ก็มาแบบนั่งนั่งดูก็คือแบบเฮ้ยมันมันเหมือนอะมันเหมือนมากแล้วทีนี้แบบถ้าคนที่ไม่เคยซื้อเขาจะแยกยังไงอะนะครับ เดี๋ยวช่างโต้จะลองจะลองหาข้อแตกต่างนะครับว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแท้อะเนี่ยตัวนี้เป็นแท้นะ อีกตัวนี้เป็นแท้แต่ตัวนี้เป็นก๊อปนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องช่างต้อง มันก็เหมือนกันนะครับมันไม่ได้แตกต่างเลยนะ แต่มันจะต่างที่อุปกรณ์ภายในนะครับ นะครับอันนี้นี่แท้นะเดี๋ยวช่างต้องจะลองเปรียบเทียบนะครับ แต่อันนี้นี่ก็เสียเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เสียเหมือนกันนี่ก็ซ่อมเหมือนกันแต่อันนี้คือ คือเดี๋ยวช่างต้องจะมาให้ดูว่าเออมันต่างกันยังไงมั่งอะไรเงี้ยเนาะเผื่อไว้แบบเพื่อนๆแบบ เพื่อนๆ ที่เจออะไรอย่างงี้นะครับจะได้แบบเออแบบที่จะไปซื้อหรืออะไรเงี้ยจะได้เอาไว้เป็น ดูเป็นข้อแตกต่างอะไรเงี้ย นะครับ นะครับคือถ้าดูถ้าดูภายนอกเนี่ย ผมว่าเหมือนกันอะ เนี่ยถ้าคนแบบไม่มีประสบการณ์ในการอะไรเงี้ยก็จะมองไม่ออกอะแยกออกยากครับเพราะว่ามันก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับข้างล่างมันก็เหมือนกันนะครับ นี่เหมือนนะ <laughs> เหมือน เหมือนแบบอืม แต่ข้างแรกคือราคา ราคา ตัวแท้เขาก็จะแพงแพงแบบแพงเลยแหละ ตัวก๊อปเขาก็จะถูก ถูกแบบหลัก สองพันอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวแท้ก็หลายแพงไปเลยอะไรเงี้ยครับราคาเต็มก็เลยแต่ว่าถ้าเกิดเขาเอาตัวก๊อปมาขายแพงล่ะเราก็แยกไม่ออกใช่ไหมเพราะปกติเราก็ดูเออถ้าเกิด เออถ้าเกิดมันถูกจัดแล้วก็ต้องรู้แล้วเออมันก๊อปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเขาขายแพงล่ะถ้าเกิดเอาตัวเนี้ยมาขายแบบ สี่พันห้าพันหกพันอะไรเงี้ยแล้วบอกว่าแท้อะไรเงี้ยเราก็อืมเราจะดูยังไงอะนะครับ เดี๋ยวท่านต้องจะดูเบื้องต้นให้ดูนะกันข้อแตกต่างนะครับเดี๋ยวลองแกะนี่อันนี้คือตัวนี้ตัวแท้นี่เราแกะไปแล้วไม่เป็นไรช่างมันขี้เกียจประกอบนะครับ ลักษณะเนี่ยลูกยางยางก็เหมือนกันนะครับแทบไม่แยกไม่ออก การกดสวงสวิตช์นะครับแต่ท่านต้องไม่รู้ว่าตอนเปิดติดเนี่ยมันจะแตกต่างกันไงเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเสียอยู่เนาะ ยังไม่มั่นใจแต่ว่าดูดูลักษณะคุณสมบัติเอ่ออุปกรณ์ทั้งภายนอกภายในแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะดูไปด้วยด้วยกันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องลองแกะตัวนี้ตัวนี้ตัวก๊อปนะอันนี้ตัวที่โลโก้สีขาวนี่คือ coppy นะ สีทองนี่คือแท้นะ นะครับ เดี๋ยวดูแล้วแกะไปด้วยกันเลยครับ อันนี้คือดูข้างนอกดูยากนั่นแหละ อาจจะดูต้องดูถ้าถ้าตอนแต่ต้องว่าถ้าตอนเปิดฟังอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีข้อแตกต่างนะครับ แต่กรณีถ้ายังยังไม่ได้เปิดอะไรเงี้ย ก็ดูยากอยู่นะครับ แต่ทีนี้ หลังจากที่หนักหลังจากที่ดูภายนอกเนี่ยมันก็เหมือนกันนะ มันไม่มีข้อแตกต่างเลยนะครับ มันก็เหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะมาดูข้างในจะต่างกันไหมนะครับ นี่นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ แกะอันนี้นะครับ เหมือนกันอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างเหมือนนะครับ เหมือนอยู่เหมือนอยู่ นะครับ ทีนี้เราลองแกะด้านในนะครับ คือโลโก้ขาวนี่คือก๊อปนะ อย่าสับสนนะครับ เหมือนกัน โอเคนะครับ อ่านี่อ่ะ มาดูดอกลำโพง ดอกลำโพงนะครับ โอเค เอาดูรู้อยู่นะครับ แตกต่างอยู่นะ นี่แท้ แท้ก็จะแบบ อืม ดูดีนะ นี่ดูงานเขานะครับ อันนี้ก๊อปนะครับ ดูดอกรู้เลยนะครับ แค่ดูดอกก็รู้ละเนี่ย จริงไม่ต้องถึงไหนแล้วฮะ ดูนี่ อ่ะ อันนี้คือตัว เอ่อ passive นะครับ passive radiator ปะ นะครับ อันนี้เขาอันนี้นี่แท้นะครับ แท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก๊อป นี่ครับ นี่ข้อแตกต่างข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือดอกลำโพงแล้วก็งานนะครับ นี่นะครับ ตรงการติด passive อะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ดอกลำโพง นะครับ ต่อไปขั้นที่สอง ถ้าแกะไปด้านในนะครับ ยังจะแกะอีกด้านนึง นี่คือนี่คือแกะดูคือคือหวังดีนะ อยากให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออแบบเฮ้ยเนี่ยมันมีแท้มันมีก๊อปนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาซื้อไงก็ดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ดอกลำโพงจะแตกต่างกันเลยนะครับ ค่อนข้างแตกต่างนะครับ ทั้งสองตัวเลย นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ เนี่ยคือจะเป็นอย่างเงี้ยติดกาวมาอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่างเงี้ย ดอกอย่างเงี้ยนะครับ แต่แท้เขาจะแบบนี่นี่นี่ดอกแท้เขา นี่ปะนี่ปะ นี่ดูสวยงามนะครับ นะครับแล้วลองแกะดูต่อเนาะ ไปแกะ ด้านนี้นะ เมื่อกี้มีเราดูเราข้อแรกก็คือที่เราเจอก็คือข้อแตกต่างก็คือเรื่องของดอกลำโพงนะครับ แล้วก็เรื่องของ passive แล้วก็ลักษณะของของ การเก็บงานความเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ ก็คือ แท้ก็จะสวยกว่าเนี่ยครับทีนี้ก็จะมีรอยกงรอยกาวให้เห็น นะครับ แต่ดูด้านนอกต้องบอกเลยว่าดูยาก อาจจะฟังเสียง ถ้าเกิดถ้าเกิดเครื่องเปิดได้อยู่แล้วฟังเสียงน่าจะรู้ แต่มันจะประเด็นมันจะอยู่ตรงนี้ว่า เออเจอท่านที่แบบไม่คนลูกค้าเออท่านที่แบบยังเพื่อนๆที่ยังแบบ ยังไม่เคยฟังดิ นะครับ ไปซื้ออันแรกอะไรเงี้ย ไปซื้อตัวแรกเลยโดนซะแล้วอะไรเงี้ยนะครับ มันก็นะ มันก็น่าเจ็บใจอยู่นะ นี่ไง นี่ไง ดูเมนบอร์ดนะครับ นี่ดูแบตเตอรี่อะ นี่แบตเตอรี่ เป็นแบบนี้นะก๊อปเป็นแบบนี้นะ แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ผมวางไว้ข้างนี้นะ อันนี้ดอกลำโพงเขาข้างในเป็นแบบนี้นะครับ มีกาวนะครับ ในจุดที่สองนะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ จุดที่สอง ตัวนี้แบตเตอรี่เขานี่ นี่ครับงานดีนะครับ นี่แบตเตอรี่เขา จะอยู่ในแพ็กเกจเขาอย่างดีนะครับ นะครับ แล้วก็จุดที่สามนะครับ เนี่ยครับเมนบอร์ด บอกเขาจะมีอันเดียวทื่อๆเลย ติดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วลักษณะการ ทำงานก็แบบ ไม่ใช่ลักษณะการออกแบบ ลักษณะการออกแบบการทำงานก็จะแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ส่วนถ้าเป็น ตัวแท้เขาก็จะมีเมนบอร์ด มี มี power มี ซี พี ยู มีอะไรแบบมีเป็นเมนบอร์ดสองชั้นนะครับ มี connect นะครับ ดูงานแบบอลังการกว่านะครับ นะครับ แล้วก็ดอกลำโพง นะครับ ดอกลำโพงนี้จะเป็นแบรนด์ของเขานะ เป็นแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์นะ ส่วนดอกลำโพงนี้ก็เป็นอาจจะเป็นดอกลำโพงทั่วไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดแกะดูด้านบน อันนี้คือสังเกตเลยคือ ตัวนี้ถ้าเป็นก๊อปผมไม่รู้ว่าก๊อปตัวอื่นเป็นยังไงนะ แต่ก๊อปตัวนี้ มีเมนบอร์ดแค่ชิ้นเดียวนะครับ เมนบอร์ดมีชิ้นเดียว ตัวนี้มาอาการซ่อมเปิดไม่ติด มีลูกค้าค้าเขาทักมา เอ้ย ซ่อมได้ไหมเนี่ยก๊อปนะอะไรเงี้ย ได้ ก๊อปผมก็ซ่อมได้ แท้ผมก็ซ่อมได้ นะครับ ซ่อมได้หมดแหละนะครับ แต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้ลองนะ คือบอกไว้ <laughs> เขาถามว่าซ่อมได้ไหมก็โม้ไว้ก่อนนะครับ เราทั้งบอกว่าได้ไว้ก่อนนะครับไอ้เรื่องซ่อมได้ไม่ได้อีกทีเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เพราะว่าเราเป็นช่างนะครับ เราบอกไม่ได้หรอกว่า อันนี้มันจะเสียตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เรารู้แค่ว่าเออเราต้องลองทำดูแล้วถึงจะรู้ว่ามันได้ไม่ได้ทีหลังแล้วมารอดูผลลัพธ์นะครับ นี่ครับเมนบอร์ดเขามีชิ้นเดียวเลย นี่เลยชิ้นเดียวโดดๆเลย นี่เลย มีแค่นี้นะครับ นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ค่าขยายที่แบบจริงจังนะ คือธรรมดา ตัวนี้เขามีแบบ จริงๆตัว นี่นะครับเนี่ย จริงๆตัวแท้ก็มีสองเวอร์ชันอีกนะ มีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ช่างโต้งเคยเจอคือแบบที่เป็นสายแพรนะครับ กับตัวนี้เป็นที่เป็นซ็อกเก็ตนะครับ นี่นะครับ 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 อันนี้ก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้การเปิดไม่ติด เดี๋ยวลองช่างโต้งมาลองมิเตอร์บอร์ดเล็กๆอย่างเงี้ยช่างโต้งเช็คแป๊บเดียวรู้เรื่อง เบื้องต้นนะครับ วิธีการวิเคราะห์การซ่อมนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเลยถ้าเจอแบบเปิดไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าชนิดไหนนะครับ ที่เป็นพวกมีแบตเตอรี่พวกที่เป็นโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยเบื้องต้นถ้านิ่งๆเลยนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ ให้ดูแบตเตอรี่ก่อน แบตเตอรี่มีไฟไหมนะครับ ปกติแล้วแบตเตอรี่มันต้องมีไฟเลี้ยงอยู่ประมาณแบบนิดนึงอะไรอย่างงี้ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นี่เกลี้ยงเลยนะครับ ดูมิเตอร์นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่แบบศูนย์โวลต์เลยนะครับศูนย์โวลต์เลย ปกติเขาก็ต้องมีอย่างแบตตัวนี้ก้อนเนี้ย เนี่ยลิเธียมไอออนสองก้อนนะครับแบบเป็นแบบบางๆนี้ สามจุดเจ็ด บวกสองก็น่าจะเป็น เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสี่ นะครับ นี่นะครับ เจ็ดจุดสี่ นะครับ ประมาณนี้ แต่ตัวนี้คือศูนย์โวลต์เลย แสดงว่าสิ่งแรกที่สันนิษฐานได้เลยก็คือเครื่องช็อตนะครับ เมนบอร์ดช็อตนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่อย่างเนี้ย พวกนี้ส่วนมากจะมีไฟเลี้ยงอยู่ แต่ถ้าเกิดการช็อตปุ๊บ ประจุจะถูกถ่ายโอนลงจุดช็อตหมดนะครับ แบตก็จะไปกลายเป็นศูนย์โวลต์นะครับ มันก็จะเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า เพราะมันมีระบบช็อตอยู่ วิธีวิธีเช็คช็อตก็ง่ายๆครับ ก็ปรับไปที่มิเตอร์ที่มีเสียงนะครับ เทียบกับกาวทั่วไปนะครับ ไล่จิ้มดู นี่ นี่ช็อตนะครับ โอเค อย่างเงี้ย แล้วก็มาหาจุดช็อตแค่นั้นก็คือจบเลย ถ้าถ้าหาอะไรมาเปลี่ยน หาจุดช็อตเจอแล้วหาอะไรมาเปลี่ยนก็แค่นั้น เดี๋ยวก็เปิดติดเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองเดี๋ยวต้องต้องพักดูก่อน พักคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาลุยซ่อมกันต่อนะครับ ตอนนี้ตอนนี้นะครับ อันนี้ที่เห็นขาวๆนี่คือเป็นครีมนะครับ เป็นครีมครีมเช็คความร้อนนะครับ เป็นครีมเช็คความร้อนนะครับ เนี่ยครับเห็นขาวๆนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อตะกี้ช่างโต้งป้อนไฟนะครับ บริเวณบริเวณ ไอ ซี บริเวณนี้ร้อนนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วคือตัวไหน เพราะว่าอุปกรณ์ตรงชุดตรงบริเวณนี้มีหลายตัวมากนะครับนะครับนะครับ มีหลายตัวมาก ซึ่งเราก็จะมาหาตัวร้อนนะครับ โดยการใช้ครีมครีมเช็คความร้อนเนี่ยนะครับ เอ่อป้ายไปที่บริเวณนั้นนะครับ บริเวณที่เราสงสัยนะครับนะครับ เพื่อให้เกิดความร้อนนะครับ ทีนี้เขาก็จะแสดงตัวให้เห็นนะครับว่าร้อนยังไงนะครับไอ้แสดงตัวให้เห็นว่าคือตัวไหนนะครับ เราจะได้เจอนะครับ เนี่ยครับ เรายังไม่รู้นะครับตัวไหนนะครับ เอาลองส่องอ่านี่ไงครับนี่ไงครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ไงครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเดือดเลยครับ เดือดเลยครับเดือดเลยครับ โอเค นี่เราก็รู้ละ นะครับว่าอะไรที่ช็อตนะครับ เจอปัญหาเจอต้นตอละโอเคนะครับเดี๋ยวช่างโต้งจะลอง หาอะไรมาเปลี่ยนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ นะครับจากเมื่อกี้ที่เราเจอตัวช็อตเสร็จปุ๊บเราก็มาสู่ขั้นตอนการ เราก็มาสู่ขั้นตอนการ test นะครับ จากการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ test แล้วนะครับ เราก็เริ่มป้อนไฟนะครับที่เท่า หลักๆแล้วคือการป้อนไฟเนี่ยครับก็คือเป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับเราจะจำลองการจำลองแรงดันนะครับก็คือเราก็จะอ้างอิงจากแบตเตอรี่นะครับถ้าแบตเตอรี่สามโวลต์แล้วก็ป้อนไฟสามโวลต์แบตเตอรี่สิบสองโวลต์แล้วก็ป้อนไฟสิบสองโวลต์นะครับนะครับคือเป็นการ test ระบบเบื้องต้นนะครับนะครับตอนนี้ช่างโต้งป้อนไฟไปแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ กินกระแสเลยนะครับมาแล้วนะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับ นะครับ มาแล้วนะครับติดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับอาจจะไม่เห็นไม่ทันนะครับ นี่ครับมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้ว นี่ครับเนี่ยตัวก๊อปเขามีแค่นี้จริงๆนะครับเมนบอร์ดมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ก็พอนะครับ แค่นี้ก็ run นี่นี่ก็วิ่งได้แล้วครับนี่ครับ ไฟติดแล้วเนี่ยไฟไฟบลูทูธกระพริบปิ๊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 บไม่รู้ในกล้องเห็นไหมฮะนี่นี่ ปิ๊บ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 นะครับขีดแบตขึ้นนะครับเดี๋ยวลองกดปิดดูได้ไหมฮะ อ่ากดปิดได้นะครับกดเปิด ชึ่งดึงถ้ามีเสียงนะจะต้องเป็นเสียงตึงตึงตึงลอง แล้วก็ทีนี้ test แล้วก็เดี๋ยวเราลองประกอบแล้วก็ test กันอีกทีนะครับ
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ